สวัสดีค่ะ Onsezwie มาแล้ว นี่ก็คือความเดิมจากตอนที่แล้ว เราได้เจอกับบุคคลนิรนามนะคะ ระหว่างที่เราจะมาลงทะเบียนที่ศาลาว่าการของเมือง Sandrock แต่ก็พอดีเจอกับคนนี้นะคะ เขาคือใครเรายังไม่รู้ อยู่ดีๆก็มาทักเรานะว่าดูตัวเราท่าทางจะบอบบางนะคะ รู้ไหมวิธีป้องกันตัวเองเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ย โอ้ เป็นคนที่คุ้มกันเมืองนี้นั่นเองเหรอ จริงหรือเปล่า อยากจะมาสอนวิชาการต่อสู้ให้กับเรานะคะ เอาสักหน่อยดีไหม สักหน่อยก็แล้วกันนะ อ่ะ มา เยี่ยมไปเลยปะ ไปลองดูกัน ไม่รู้ว่าการต่อสู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็คือลานต่อสู้ที่เราได้เจอกันไปเมื่อคลิปที่แล้วเราลองเข้ามาเดินเล่นแล้ว ตอนนี้มีอาวุธให้เลือกทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ นี่อันแรกก็คือหอก อันที่2คือดาบ 3 มีดสั้น อันที่4เป็นดาบกับโล่ เอาอันไหนดี แน่นอนเราเลือกดาบอยู่แล้ว แหมถ้ามีแสงอีกนิดนึงนะ เราจะไม่ลังเลเลยว่าเราจะเลือกอันไหน อันนี้แหละ ไม่ ได้ดาบมาแล้วหนึ่ง เอา โอ้โห ทางนู้นมือเปล่า แล้วก็กวักมือเรียกมาเลยนะคะ เอ้ย เขาบอกให้โจมตีเขาได้เลยนะ ไม่ต้องกลัว เราโจมตีแน่อยู่แล้ว เขาจะไม่ตอบโต้เราเลยเหรอ โอ้ เขาบอกว่าให้ลองสวิง ให้ลองแกว่งดาบไป รอบๆตัว แล้วก็โจมตีเขาให้ได้มากที่สุด โอ้ แต่ว่าเจ้าดาบอันเนี้ยมันโจมตีช้ามากเลยเนาะ เฮ้ย ต้องหลบด้วย อุ้ย โดนซัด โอ้โหโห เดี๋ยวสิ ใจเย็นๆ อุ้ย อุ้ย โดนที17อ่ะ ไม่ เราต้องสู้ อุ้ย หลบหลบหลบ อุ้ย อุ้ย เลือดทางนู้นอะเยอะมาก แล้วก็หนามาก หลบก่อน <laughs> ดูโหด นี่เรามีดาบนะ อุ้ย ยับมาแล้ว อุ้ย 15 โดนตี15 หนีก่อน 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 ไม่เป็นไร เรามี นี่แน่ อุ้ย หุย คราวนี้โดน25เลยเหรอ เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆหยุดต่อสู้ซะอย่างนั้น เอ้ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย อย่างโหดเลย ตุ้มเดียว น่าจะแพ้ไปเลยนะคะเนี่ย เรียบร้อย ฝึกการต่อสู้กับเคนไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ ลาจากเราไป ขอบคุณนะ เรารู้สึกว่า ตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วล่ะ ไม่แน่ใจว่าเราจะกลับบ้านทันก่อนที่เราจะน็อกหรือเปล่านะคะ โอ้ เปิดเวลา 7 โมงถึง 4 ทุ่มเท่านั้น City Hall โอ้ย งั้นเราก็ต้องกลับบ้านก่อนแล้วสินะ ไป กลับบ้านกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยแวะมาลงทะเบียนใหม่อีกรอบนึง ไป ทางกลับบ้าน ตรงนี้ทางนี้ โอ้ คนนี้ไม่ใช่คนที่ นี่นะ ไม่ใช่คนที่ประกาศจับ อีกคนนึง คนเมื่อกี้น่าจะเป็นผู้ปกป้องเมืองจริงๆด้วยแหละ ใช่ไหม <laughs> เราไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่เลย เอาเป็นว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่า หวังว่าคืนนี้เราจะกลับบ้านทันก่อนที่เราจะน็อก ไป แต่พลังงานเยอะมากเลย ไม่น่าจะน็อกนะคะ มาถึงแล้วบ้านแสนสุข บ้านน้อยน่ารักของเรา ยังไม่ได้เริ่มตกแต่งบ้านเลยแน่นอน ยังไม่ได้หาตังอะไรเลยนะคะ เข้านอนกันดีกว่า ขอบตาคล้ำของเรานั้น ก็ยังไม่หายไปสินะ แน่ละเมื่อคืนนอนกี่โมงล่ะ <laughs> ยิ่งตาดำ <laughs> ยิ่งดำไปกันใหญ่เลย เมื่อคืนนี้นอนตั้งเท่าไหร่ ตีหนึ่ง โห เป็นแพนด้าหนักกว่าเดิม เฮ้ย เดี๋ยว คืนพรุ่งนี้เราจะรีบนอนเร็วดู ไม่รู้ว่าขอบตาช้ำๆแบบนี้ <laughs> โอ้ย มันจะหายไปหรือเปล่านะคะ เกมนี้จะเรียวเกินไปแล้ว อุ้ยมีจดหมายอีกแล้วอะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปลงทะเบียนตรงนู้นเราจะขอมาติดตั้งเครื่องรีไซเคิลของเราก่อน วางตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ได้นะ จอมพลัง เอาริมนี้เลยก็แล้วกัน เรียบร้อย รีไซเคิลอะไรได้บ้างเอ่ย โอ้ เอาเศษไม้ โอ้ พวกที่เป็นกอง แบบว่าขยะตามที่เราเจอบริเวณแถวๆบ้านตรงเนี้ย เอามารีไซเคิลได้ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่แจ๋วดิ เจออะไรก็ขุดให้หมดเลยเนาะ ภารกิจเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ มีจดหมายด้วย เดี๋ยวค่อยแวะมาเอา รีบไปลงทะเบียนกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะ 8 โมงแล้ว City Hall นี่เปิด 7 โมงเนาะ โอเค นี่ได้แวะชมเมือง เอ้ย เจอมีอานด้วย ลาลาลา ไอ้แถวนี้ร้านเยอะแยะไปหมดเลยอะเดี๋ยวค่อยมาแวะกัน ไปลงทะเบียนดีกว่า ไปกันเลย แวบมาถึงแล้ว โอ้ เจอคุณยาย โอ้ นายกเทศมนตรีที่นี่เป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อมาทิลดา เอาล่ะ เราจะได้ลงทะเบียนเวิร์กช็อปกันแล้ว ชื่อเวิร์กช็อปชื่ออะไรดีนะ ปูโรทั่งแล้วกัน โอเค confirm เรียบร้อย ชื่อเวิร์กช็อปของเรา <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีสถานที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปสำรวจบริเวณรอบๆหมู่บ้านกันต่อดีกว่าเนอะ ก่อนที่จะไป เราก็มาสำรวจ City Hall กันก่อนเลย มีอะไรดีๆให้เราบ้างหรือเปล่า ประตูด้วยออกทางนี้ไม่ได้สินะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่ Commerce Guild กันอีกทีหนึ่ง อุ๊ย กระเป๋าอะ ตรงนี้มีกระเป๋าด้วย <laughs> เป็นเหมือนกับ ของสะสมนะคะ เขาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้ โอ้ นี่ก็คือเมือง Sandrock นั่นเองล่ะ แล้วก็มีของตั้งโชว์อยู่อีกหลายอย่างเลยนะคะ สำรวจให้ทั่ว มันต้องมีของดีๆอะไร หลบซ่อนอยู่แหละ เหมือนร้านอื่นๆน่ะ เหมือนบ้านอื่น อันนี้ถังขยะอย่า เราจะไม่รื้อถังขยะ ที่นี่ชั้น2ลองมองไป นั่นไง ที่มุมห้อง ชั้น2มีหีบอยู่ด้วย ได้อะไร ได้วีดซีด อุ้ย มีเมล็ดพืชด้วย แล้วก็เมื่อกี้สังเกตเห็นอะไรอีกบางอย่างนะคะ มันมีตรงนี้ โอ้ นี่ไง เราสามารถมาซื้อใบเปลี่ยนชื่อเวิร์กช็อปได้ที่นี่ โอเคป่ะ ไปที่ไหนกันต่อ เราจะไปที่ Commerce Guild วิ่งไปโลด อุ๊ย นี่มีร้านตัดเสื้อด้วยอ่ะ อุ๊ย กระบองเพชร โอ้ย ขึ้นไปเหยียบกระบองเพชรเฉย นี่ไง ร้านตัดเสื้อสวยๆ และเข้าไปดูสักนิดนึงนะคะ ยังไม่เคยแวะมาร้านนี้ อ๋อ อุ๊ย มีอาหารอยู่บนโต๊ะด้วยอ่ะ อยู่ <laughs> ใจเย็น นี่มันบ้านคนอื่นเขา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนนะคะ แต่ตอนเนี้ย เราไม่ได้เป็นเพื่อนบ้านของบ้านนี้ไง เราเข้าห้องเขาไม่ได้ ต้องมาทำความรู้จัก จนน่าจะถึงสนิทแหละมั้ง น่าจะเข้าห้องได้เนาะ วิวี ทักทายชาวเมืองก่อนนะคะ คราวนี้ไม่มีอะไรให้ทักเหรอ แมนสันยังอยู่ คิดว่าแมนสันจะออกจากเมืองนี้ไปแล้วซะอีก กลับมาที่นี่ เจอใครเนี่ย เมื่อมาถึงแล้วนะคะ เราก็จะได้รับ quest นี่เลย สร้างเครนนะคะ จะต้องไปหาวัตถุดิบในการสร้างของอีกแล้ว เราจะลองไป เวนที่มีขึ้นใน quest ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูที่สะพานทางด้านนี้ก่อนดีกว่า Commotion on the Bridge ตรงนู้น เรากดที่แผนที่แล้ววิ่งไปได้ไหม ถอยไปแล้ว ต้องเดินเอง เกมนี้ไม่มีไปเส้นทางอัตโนมัติ ขึ้นทางนี้ได้ ไม่ไกล ค่อยๆเดินไปแป๊บเดียวก็ถึง เฮ้ย เจอคน แวะก่อน อาวิโอ คนนี้คือใครกันนะ เป็นเจ้าของร้านตรงนี้ โอ้ มีลด 50% ด้วยเหรอ วิ ที่พื้นนั่นอะไร เด็ด <laughs> เจ้าของเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ จริงๆมันก็เป็นแค่ขยะนะคะ ที่ตกพื้นอยู่ <laughs> ตายแล้ว <laughs> แล้วเก็บไปเรื่อยเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปใส่เครื่องรีไซเคิลที่บ้าน ตรงนี้ก็มีบ้านอีกหนึ่งหลัง จะแวะเข้าบ้านคนอื่นได้ยังไงล่ะ เรายังไม่รู้จักกับเขาเลย ไปดีกว่า เป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้า อีก 40 กว่าเมตรเท่านั้น โอ้ ข้างล่างนู้นเหรอ ตรงนี้มีทางลงพอดีเลย ไปตามทางรถไฟ มาถึงแล้ว อุ๊ย เอ้ย นี่มันตัวอะไรอะ จิ้งก่าจิ้งเหลน คนนี้เป็น หัวหน้าตำรวจที่นี่ รู้สึกว่า จะมีพวกตัวประหลาดนี้นะคะ เขาเรียกว่าลิซาร์ดฟอก โอ้ มันจะเหมือนกับ คอยก่อกวนอยู่บริเวณนี้ใช่ไหม เฮ้ย อย่างนี้ มันต้องจัดการแล้วเปล่า <laughs> เดี๋ยวแต่เขาพูดเยอะมากเลยนะ เรายังไม่มีอาวุธอะไรเลยด้วยดิ มีแค่ จอบขุด อุ๊ย มีธนูด้วยอะ หน้าไม้ หน้าไม้ อุ๊ย เลเวล17 เฮ้ย ตามมาแล้ว <laughs> ดูเหมือนจะตามมา เราจะเอาอะไรไปสู้ดีเนี่ย เอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ อุ๊ย ยิงอะ เฮ้ย ลด1เหรอ ลด1ก็พอสู้ได้เปล่า แต่ อุ๊ย อุ๊ย ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้ง อุ๊ย ไม่ได้ตั้งใจไปแล้ว เดี๋ยว เราทำชุดเกราะกับอาวุธมาก่อน เดี๋ยวเราจะมาเก็บพวกตรงนี้ให้หมดเลย โอเค ภารกิจของเรา คือน่าจะมาคุยกับคนเมื่อกี้เท่านั้นแหละนะคะ แล้วก็ อีกที่หนึ่งที่เราจะต้องไปก็คือ ด้านล่างเลย ไอ้บริเวณที่มีแหล่งรวมของรีไซเคิลพวกนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ไกล วิ่ง มีข้าวของให้เก็บด้วยล่ะ อุ๊ย โห ก้อนนี้ ขุดยังไม่ได้ ของเพียบจ้า โอ้ เข้าตัวเองด้วย ไป ก่อนที่จะค่ำ อุ๊ย แวะไปเมื่อกี้แป๊บเดียวนะ 4 โมงเย็นไปแล้ว โห ประตูบ้านเราก็ไฮเทคสุด อัตโนมัติ เดินผ่านหน้าบ้านเปิดปึ๊บเลย อุ๊ย มีอัน กลับแล้วเหรอ ขอทักทายกับมีอันก่อนนะคะ เพิ่มค่าความสนิท อันนี้คือไม่ได้จีบ แค่แวะคุยเฉยๆ <laughs> Relationship +1 ก็แวะคุยกับเขาไปเรื่อยนั่นแหละ โอเค ที่ที่เราจะต้องมาก็คือที่นี่ ตูทูล่า ลาเวตโค แวบ ที่นี่แหละที่เราจะต้องมา ใช่ไหม เข้าประตูนี้ เอ๋ ยังเข้าไม่ได้อีกเหรอคะ เราต้องหาทางเข้าแล้วล่ะ เฮ้ย เจอกับคนใหม่ เวนติ เขาเป็นลูกจ้างของที่นี่ ทำงานอยู่ที่นี่นี่ โอ้ นี่ไงล่ะ ทางเข้า ประตูมันอยู่ทางด้านนี้ เฮ้ย มีของเยอะแยะให้เราเก็บ โอ้ นั่นนั่นนั่น คนมาหาของกันเยอะแยะเลยนะคะ เฮ้ย คนนี้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ ใส่ชุดปลอมตัวมา คนนี้คือแบมน่า มีทุกคนแล้วเราขอขุดด้วยดิ เอ้า ทำไมคนอื่นขุดได้เราขุดไม่ได้อะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย มีนี่ด้วย ดาบ ถ้าเราดึงได้นะ เราจะเป็นผู้กล้าของโลกนี้ <laughs> ไม่ใช่ เราต้องหาของ นี่ เขาให้มาหาทรัพยากร เพื่อที่จะเอาไปสร้างเครนนะคะ ที่นี่ หาจากนี่แหละ พวกกองขยะ จะได้ของไปรีไซเคิล แล้วก็ทำเครื่องนี้ ได้อะไรมาแล้วบ้าง รู้สึกว่าน่าจะเป็นพวกวัตถุดิบที่เอาไปสร้างแน่ๆเลย มีกล่องด้วยอะ กล่องเก็บไม่ได้เหรอ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย กล่องเก็บไม่ได้ อุ๊ย เราได้เก้าอี้มาตัวนึงอะ อุ๊ย ที่นี่มัน แหล่งขุมทรัพย์ อุ๊ย แมลง ตกใจ <laughs> อุ๊ย นี่ก็ค่ำอีกแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเราเก็บกองนี้แล้วเราพอก่อนดีกว่า เพราะวันนี้เราตั้งใจจะนอนเร็ว แล้วเราก็ได้ของไปตกแต่งบ้านเราเพิ่มชิ้นหนึ่งแล้วด้วย หมด ไป มืดแล้วกลับบ้าน หวังว่าคงไม่ได้ล็อก โอเค <laughs> ใจหายอ่ะ เรานึกว่าเราถูกขังไว้ที่นี่แล้วมันมืดแล้วด้วยไง ไปกันดีกว่า กลับบ้านดีกว่า อยากสู้กับมด ทำอาวุธก่อน ทำอาวุธก่อน ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวนอนก่อน เราอยากจะรักษา อาการขอบตาช้ำด้วย มันจะช้ำอะไรขนาดนั้น เอานอนโลด เอ้ย ดีขึ้นแล้ว ดูที่ขอบตาของเราสิ สีตาเรานี่ ไม่มีวงดำๆแล้ว เอ้ย <laughs> ตาไม่ดำแล้ว มาวางนี่ก่อน เก้าอี้ เอ้ย นี่ไง ของดีที่ได้จาก น่า แหล่งรวมของรีไซเคิล เอาเก้าอี้ไว้ตรงไหนดี เอาไว้แถบนี้ดีกว่า มันโล่ง วางไว้ก่อน เผื่อเราจะมีโต๊ะ นั่งได้ด้วย บ้านเรายังไม่มีแบบวอลเปเปอร์ทาสีอะไรอย่างนี้เลยเนาะ เฮ้ย มันต้องหาตังค์บูรณะบ้าน ซ่อมแซมบ้าน แล้วก็หาตังค์ไปเล่นเกมด้วย <laughs> เคเมื่อวานเราได้ของมานิดนึงนะคะ ภารกิจของเราในวันนี้ อุ๊ย เจอกับ เบอร์เกส เบอร์เกสเอาน้ำมาให้เรา ขอบคุณมากนะ โอเค เราก็เดินตามเขาไปเฉย ไม่กล้าตามเขาไปอีกแล้ว แล้วก็ อ๋อ เขาให้เราเอาน้ำมาใส่ไว้ในแท้ง ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง อ๋อ เราต้องเติมน้ำเองด้วยนะคะ ที่นี่คือมันจะไม่มีแหล่งน้ำอะไรอื่นเลยนอกจากบริเวณนู่นน่ะ ตรงกลางนู่นน่ะ ที่เป็นโอเอซิสอะ ไม่รู้แล้วว่าเราไปตักเองได้ด้วยหรือเปล่านะ ที่จะเอามาเติมที่นี่ น้ำมีแค่นี้เท่านั้นเอง แล้วเครื่องอะไรของเราเนี่ย ความร้อนมันก็ขึ้นด้วย เราต้องหาน้ำมาเติมเรื่อยๆ มา หาของกันก่อนนะคะ มีของที่สร้างใหม่ได้อีกหลายอันเลย โอ้ นี่สร้างกล่องเก็บของได้ สร้าง มีกระถาง อะไรกระถางปะ ไม่ใช่ มันจะเป็นเหมือนรางอะไรสักอย่าง เป็นพวกชิ้นส่วนที่เราจะเอาไปผลิตเครื่องจักรอีกทีนึง นี่ มีถังใส่น้ำใช่ไหมอันนี้ นี่เราต้องทำนะอันเนี้ย อ๋อ ต้องมีดิวนี่ด้วยนะคะ เราจะต้องไปหาจากพวกต้นไม้ ก้อนหินอะไรทั้งหลายแหละ อาวุธเราก็ทำได้แล้วนะ ไม่ เฮ้ย เราอยากได้เนี่ย Stone Sword ใช้ก้อนหิน ยักษ์เมลฮอน โอ้ย ต้องไปสู้กับยักษ์เมลก่อน แล้วของอย่างอื่นล่ะ น่าจะต้องทำของอย่างอื่นก่อนแน่ๆเลย เรายังไม่มีของทำดาบ อันนี้คือน่าจะโจมตีแรงมากสุด ฮะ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  dagger นี่ก่อนเลยต้องมี แต่ตอนนี้ยังไม่มีของอะไรเท่าไหร่นะคะ ดูนี่ก่อนต้องสร้าง craft อะไรบ้าง brick wood stick stick rope อะไรพวกนี้อะ มาค่อยๆค่อยๆเอาทีละอย่าง brick ก่อน8ก้อน Brick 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 จะอยู่ในหมวดไหน ทำจากเครื่องนี้หรือเปล่า หรือทำจากเครื่องรีไซเคิลอันนู้น ในนี้ไม่มี เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ก่อน Brick ไม่ได้ทำจากที่นี่แฮะ งั้นเราไปตามหาของกันต่อดีกว่านะคะ นี่ ตอนนี้คือมีของอะไร เก็บให้หมด ไป วิ 9 โมงกว่าแล้วจะ10 โมงแล้วอย่างไวเลยอะ คนมาหาของที่นี่กันเยอะมาก ไปรีบไป เดี๋ยวหมด โอ้ยที่นี่ก็มีนี่ แทงน้ำอะ มาเอาน้ำจากบ้านนี้ได้ป่ะ เราจะไปเอาของจากบ้านเขาได้ยังไง อุ๊ยรู้สึกว่าเช้ามาของก็กลับมาเหมือนเดิมด้วยเรามาหาของได้เรื่อยๆ ทุกวัน นี่ ได้พวกเศษ copper มาแล้ว โอ้ copper ก็ตรงนี้มีเหมือนกัน คิดว่า copper นี่จะได้จากเหมืองซะอีก ที่นี่มีสารพัดสิ่งฮะ เก็บให้หมด เก็บให้หมด อันนี้ หมดแล้ว กองนี้ล่ะ อยากเอาป้ายเป็ดไปปักที่บ้าน เป็ดน้อยน่ารัก เราจะโกยกลับบ้านไปให้หมด อุ๊ย ยังตีไม่ได้เหรอ ต้องอัปเกรดที่ขุดก่อน อุ้ย ตรงนี้สูงมากเลย ข้างล่างมีหุ่นยนต์ด้วย ลงไปดูกันดีกว่า ลงตรงนี้ได้ไหม ลงไม่ได้ ช่องเก็บของก็เต็มด้วยนะคะ งั้นเรากลับบ้านดีกว่า เพราะว่าเก็บของอย่างอื่นไม่ได้ละ สวัสดี เวนตี คนนี้ไม่จีบไม่ได้แฮะ <laughs> ใจเย็นพักพวก เห็นเจ้าตัวพวกนี้แล้วก็อยากบูแล้วสิ ไม่ได้นะ ภารกิจเรายังมีอยู่ วูสติ๊กก่อนเลย วูสติ๊กน่าจะได้ครบแล้ว แล้วก็ เชือกนะคะ copper stick big rope copper stick งั้นเอาไว้ตอนหน้า เรามาลุยทำ quest พวกนี้กันดีกว่า อุ๊ยได้ของอะไรหลายอย่างด้วย เอ้ย เดี๋ยวค่อยรับทีเดียวในตอนหน้า โอเค วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่า ภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ดาบอันแรกของเรา มีดอันแรกนะ มีดจิ๋วๆน่ะ จะได้มาไหม <laughs> ไว้ดูกันต่อในตอนหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ แวบ